ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนนีโอเนี่ยแหละครับ กลับมาถึงบ้านเลิกจากการเรียนเลิกจากการทำงาน ไม่รู้จะทำอะไร ก็นอนเล่นมือถือไปวันๆ บางทีเจอในสิ่งที่ชอบก็เล่นต่อไปเรื่อยๆจนติดลม แต่บางทีรู้สึกเขี่ยโทรศัพท์ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรถูกใจ ก็รู้สึกน่าเบื่อ รู้สึกทุกข์ รู้สึกอยากจะทำอย่างอื่น ที่มัน มีค่ากว่านี้ที่ทำแล้วไม่เซ็ง ฉากที่นีโอกำลังนั่งชักโครกอยู่ นีโอได้อ่านข้อความที่ติดอยู่ตรงประตูว่า การฝังกลบความจริง ง่ายกว่าการลบทิ้งความฝัน การฝังกลบความจริงคือ ไม่ต้องการเรียนรู้ ไม่ต้องการเหตุผล ไม่ต้องการอยากรู้ว่าความโลภความโกรธความหลงมันคืออะไร การฝังกลบก็คือการหลงไปกับอารมณ์ความรู้สึก ที่ทำให้สุขให้ทุกข์นั่นแหละ การลบทิ้งความฝันคือ การหลุดออกมาจากความคิด การจินตนาการ การปรุงแต่งต่างๆ ให้กลายเป็นความมีสติ สรุปคือการฝังกลบความจริง ง่ายกว่าการลบทิ้งความฝัน หมายถึงการปล่อยให้ตัวเองหลงไปกับกิเลส มันง่ายกว่าการทำให้ตัวเองมีสติ เพราะมันไม่ได้เป็นการฝืนธรรมชาติของจิตใจนั่นเอง มีฉากหนึ่งที่นีโอกำลังมองดูนกที่บินอยู่บนท้องฟ้ากันเป็นฝูง มันดูอิสระมาก มันจะโบยบินไปที่ไหนก็ได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยมีความรู้สึกเหมือนกับนีโอในตอนนี้นะครับ ตื่นเช้าทำงานกลับบ้าน นอนหลับ ชีวิตมันก็แค่นี้ ถ้าหากได้ออกไปโบยบินเหมือนนก ก็จะดูเป็นอิสระมากกว่า ก็คือกำลังอิจฉานกอยู่นั่นเอง การที่นีโอมองดูตัวเองในกระจกหมายถึงนีโอกำลังสังเกตการกระทำของตัวเอง และสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเอง มันคือการมองเห็นกรรมนั่นแหละครับ ที่ทำให้คนเราติดอยู่ในลูป วนอยู่ในเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เหมือนกับในตอนแรกที่มอร์เฟียสบอกว่า เรามองไม่เห็นมัน แต่เราทุกคนติดอยู่ในลูปแปลกๆ วนซ้ำไปมา บางครั้งผมก็มองเห็นตัวเองอยู่ในกระจก นีโอในตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นตัวเองวนอยู่ในลูปซ้ำไปซ้ำมา เหมือนถูกกักขังไว้ในโลกคอมพิวเตอร์ เหมือนเห็นภาพนี้ซ้ำๆในทุกๆวัน อยู่ว่างๆก็จะคิดวนไปวนมา ซ้ำไปซ้ำมาทุกวัน มันก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาในจิตใจ นีโอกลับมาดูพิจารณาตัวเอง ที่ติดอยู่ในลูปที่ไม่สามารถออกได้ทำให้นีโอรู้สึกทุกข์จนน้ำตาไหลออกมาเลยทีเดียว อาการนี้คือนิสัยวาสนาของคนที่เกิดมาเพื่อบรรลุธรรมนะครับ พวกที่บอกว่าเบื่อนั่นเบื่อนี่จะหนีไปบวชแล้ว คนพวกนี้คือยังไม่ใช่นะครับ มันแค่เบื่อชั่วคราวแค่นั้นแหละ มันยังเบื่อไม่จริง พอมันไปบวชจริง ๆ มันก็อยู่ได้ไม่นาน การเห็นทุกข์ที่แท้จริงคือ การมองเห็นว่าตัวเองกำลังถูกคุมขังอยู่ในวัฏสงสารนี้ และต้องการที่จะออกจากที่นี่ จึงมีความพยายามอย่างแรงกล้าที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นทุกข์ หากปฏิบัติธรรมแบบเต็มที่แล้วก็ไม่บรรลุธรรมสักที มันก็จะยิ่งทุกข์เข้าไปอีก ใครที่เป็นนักปฏิบัติธรรมที่แท้จริง จะเข้าใจสภาวะนี้เป็นอย่างดี คือต้องยอมตาย ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้การบรรลุธรรม ถึงจะเห็นผลนะครับ นีโอตัดสินใจเลิกกินยาเม็ดสีฟ้า เทยาทั้งหมดทิ้ง เพื่ออยากรู้ว่า ถ้าหากไม่กินยาแล้วจะบ้าจริงไหม จึงใช้มือแตะที่กระจก เพื่อจะได้มีสภาวะเหมือนกับในตอนที่กินยาเม็ดสีแดงใน The Matrix ภาคหนึ่ง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่อยากจะถาม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หงส์ภาวนา หรือมีลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ